จัดจานหน่อยฟ้าบ
อ้าวมา โอ้โห โอ้โหเป็นไง
เบียร์
จับไปแล้ว
เบียร์ วันนี้จะกินอะไร
คลิปนี้ก็ ของน้ำดำมีไหมมีอะไร
ก็น่าจะมีปลากาดำอยู่ตัวนะ
ปลากาดำต้มน้ำแดงไหม
เฮ้ยมันกินได้เลย
ผัดฉ่าแล้วกัน
เอาไปเอาโอเค
ผัดฉ่ากิน
โอเคโอเค
สบายสบายแต่วันนี้นั่งคุยกันชิวๆ
ได้ได้
สวัสดีครับ
นะครับ
วันนี้ครับอยู่กับรายการอร่อยอันตรายครับผม เดี๋ยวเรามีเมนูมานำเสนอเมนูนะครับจานหวาน
ผัดฉ่าปลากาดำ
ผัดฉ่าปลากาดำครับผมก่อนอื่นเลยเรามีช่องทางในการรับชม2ช่องทางนะครับ ในเพจ Facebook นี่ครับตามนี้เลยด้านล่างอร่อยอันตรายทีวีนะฮะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดแชร์ก็ยิ่งดีใหญ่ครับผม อันที่2คือใน YouTube ครับผมก็ชื่ออร่อยอันตรายอย่างเดียวครับ ก็ search เข้าไปแล้วฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กราบงามๆนะครับ
ได้แล้ว
ถือว่าสงสารเด็กตัวเล็กๆแล้วกันนะครับ ขั้นแรก เราต้องแล่เนื้อปลาก่อนครับจานหวาน
ได้เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
โอเคไปดูครับวิธีการ
เอาครับคลิปนี้ก็มีปลากาดำ ตัวเล็กสนับสนุนมาจากน้ำ
โอเค
โอเค ไหนทางไหนดีวะ เนื้อมันจะออกเรื่องๆหน่อยนะครับ
ให้สมราคาหน่อยมีดอันละ300ใช้เป็นประโยชน์หน่อย ผมสุดแล้วพูดเลย
มีแค่นี้
<laughs> อะไรนี้ก็ยังดี
เฮ้ย มันพอดีครับแต่กล้ามเยอะๆหน่อย
เอ้ย ว้าวนะ ลุ้นก็ไม่มีอ่ะ
นะครับ
โอเคสวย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  ทำไม
ไอ้เบียร์ คลุกแป้งปลาดิเดี๋ยวได้ออกไปทอด เฮ้ย ผิดอัน นี่มันต้องใช้แป้งทอดกรอบอันนี้
เอาไง อันนี้สปอนเซอร์ครับโกเทคเขาให้มา
โอ้โห
โอ้โห เกือบไปหายไปเกือบหายไปชิ้นหนึ่ง กระบวนการทอด เนื้อปลา งามๆ ครับผมจานวันในโชว์นี่ปลาที่
ปลานี่เราที่ทอดมาปั๊บมันจะเป็นลักษณะนี้ทอดกรอบมาเนี่ย
นั่นนะตรงนั้นนะตรงนั้นนะ
อุปกรณ์ ไอ้ตัวนี้เอาไว้รองพื้น
ไว้รองพื้นโอเคโอเค
สวย
เครื่องปรุงมีอะไรครับจานวาน
ก็มีกระชาย พริก ไทยดำเอ้ยพริกไทยอ่อน เทียม
กระเทียม
เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วมีใบโหระพาด้วย
เตรียมเรียบร้อย เอาละพาแล้วทำอะไรต่อแซ่บๆแม่
ไม่เผ็ดไม่ใช่เราไม่อันตราย
ปึ๊บ
ไป
วันนี้เราก็อยู่กับ อู่จานวานนะครับอู่จานวานคือบรรยากาศภายนอกคือฝนตก เราไม่สามารถทำได้ ตกทั้งวันน่ะตอนนี้สุพรรณเราตกทั้งวัน ก็ขอฝากร้านจานวานด้วยนะครับ อู่ซ่อมรถมอไซค์นี่คันนี้ซ่อมแล้ว2 ปี ยังไม่ดีขึ้นเลย <laughs> แล้วปกติช่วงนี้ช่วงยุคโควิดรายได้จานวานดีไหมครับ
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้
ทำไมไอ้ 7-8 หมื่นนี้ยังไม่ดีอ่ะต่อเดือนนะ
เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วไม่เหมือนช่วงก่อนช่วงก่อนก็มีลูกน้องอยู่คนนึ
เหรอ
ง
ให้ทำอะไรบ้างลูกน้องวัน
ก็ ว่างๆก็ไปโรยตะปูเรือใบ
เดี๋ยวกูระบาย อ๋อพอยางรั่วก็เข้ามาปะยาง
เอามาปะเอา
โอ้แล้วค่าปะยางนี่แพงไหมครับปะยางเส้นหนึ่ง
ก็ไม่แพงหรอกครับคิดเป็นรายเดือนก็เดือน 7-8 หมื่น
โอ้ก็ดีครับถือว่าอยู่ได้ในยุคนี้เนาะ วันนี้เรามาแบบเรียบง่ายครับผมนั่งคุยกันชิวๆกันสักหน่อย
พอดีฝนมันตก
ฝนมันตกครับผม น้ำมัน
น้ำมันพูด
ใส่พริกไป
เอ้ยดังช่าแล้วเนี่ย
แล้วชาผัดชานะ เมนูนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ แต่มันใส่ฮาไว้ก่อนเลยขายได้ละ
เดี๋ยวค่อยเอามันลงไปล้างใส่หมดไหมกระชายไม่ต้องหมดแล้วมั้ง
ใส่หมดเลยมีเท่าไหร่ก็ใส่เพื่ออร่อยละลายอยู่แล้ว
เราก็เลือกกินแต่เนื้อปลากระชายทิ้ง
เอาชายทิ้งไม่กินอยู่แล้ว
อ้าววาง เด็ดสิเด็ดสิ
เอาอะไร เอาอะไรเด็ดโอ้
เด็ดสิ อ้าวใส่นี่ อันนี้เราใส่ทีหลังใส่พริกไทยลงไปก่อน
พริกไทยเม็ดลงไป
เดี๋ยว นี่เขาเรียกผัดชา อาติ๊บทั้งน้อย แต่ผมเป็นคนชอบกินหวานด้วย
เนี่ย เฮียกระทะหน่อยโถเฮียกระทะหน่อย
ผมเป็นคนชอบกินหวานนั่นแหละ
ที่เมาชอบเผ็ดขี้ชอบหวานครับ
เย้ ขอถอยแปะแตงไทยไปเถอะ
ธรรมดาครับผม นิดหนึ่งต้องมีของมันต้องมี
เขียว
แล้วเค็ม ใส่เยอะแล้วเค็มเนี่ยจำได้
ก่อน
อูมามิอูมามิ ชิมชิมชิม พร้อมยังเต้
เดี๋ยว น้ำปลาอีกสักนิดนึง
น้ำปลาหน่อยน้ำปลาอีกหน่อย
นี่พี่ว่าอร่อยวะ อีกแล้วอร่อยอีกแล้ว
อร่อยแกอร่อย
ไม่อร่อยห้ามติ
ติเตะแน่เลย
กูทำให้กินนะ
ติโดนเตะนะครับ
กูทำให้กินไม่อร่อยห้ามติ
ติ
ใส่เนื้อปลานะ
ใส่เนื้อปลาโอเค
วับสองอย่างนะไทย
พริกแดง
มาละใส่ไปเลย โอ้โหเลอะเทอะมันเลยมึง
โอ้ยถามทันทีให้ร่างกายเลยเด้ ผัดฉ่าแห้งๆนี่แหละ
เอาแห้งๆเอาเราอะไรใส่น้ำชา
ใส่น้ำชาเรามีน้ำอยู่แล้ว
อ๋อสวย จัดจานหน่อยฟ้าบ
อ้าวมา โอ้โหไง เสร็จแล้วนะครับ ดู นี่ครับผม
กาดำ
อีกาดำ
ผัดชา
ผัดชาอร่อยแน่ <laughs> ลองชิมป่ะอ่ะ
มา
คนละคำเนี่ยเราคนละคำ
ไม่อร่อยห้ามตินะเฮ้ย
นี่ นี่เราใส่พริกไทยด้วย
เรามาใส่เนื้อปลาแล้วต้องกินกระชายพวกพริกเข้าไปด้วย
ลองกินกระชายพริกด้วย
พี่บอกแล้วถ้าหวานนิดนึงสไตล์พี่เลย อร่อยป่ะ
อร่อยเลย
แล้วมึงกินกระชายพริกแบบนั้น
นี่
ท่านแน่
ทำรายการ
ทำอะไรกันเนี่ย
ทีมนี้อ่ะเร็วนั่งลง
อุ้ยห้างปลาล้น กูซาต่อยังสวยแล้วมึงเนี่ย ไม่ร้อนแล้ว
โอ้ไม่ร้อนนะ ปลาพงเนี่ย
หาวง
ดีนะทำกินก็ได้นะ
ทำกินกันได้เมนูง่ายๆไม่ได้มาทำมาให้มาชิม
เอ้ย
อันรอดเราเนี่ย
อ่ะย้ำช่องทางการรับชมอีกรอบนะครับ มี2ช่องทางนะครับ Facebook เพจ Facebook ครับผมอร่อยอันตรายทีวี นะฮะฝากกดติดตาม ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยครับผมแล้วอีกช่องทางหนึ่งก็คือใน YouTube ก็ อร่อยอันตรายธรรมดาไม่มีทีวีแค่นั้นครับ ฝากกดติดตามด้วยใส่กระดิ่งให้ด้วย อ่ะ ทีนี้ก็ต้องลาไปเท่านี้ครับผมขอให้ทุกคนอร่อยเหมือนกับเรา
ลาที่
ลาดิ
ผมบอกจะก้าวงามๆไง
ฝากก่อนดิ
เนี่ย
ฝากก่อนฝาก
กด
ไลค์ฝาก
กด
แชร์ฝากกด
ซับตะไคร้ด้วยนะครับ
กราบงามๆนะครับ